มาตอนนี้เราขึ้นเสากันแล้วนะคะ เกือบยี่สิบต้นแล้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ยี่สิบนะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เรารื้อกันหลังนี้นะคะ รื้อส่งพี่สาวนะคะ พี่สาวสุดสวย ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ นะคะ พี่ชอบมากๆเลยเมื่อคืนชมใหญ่เลยนะคะ บอกว่า อ่าไม้พื้นสวยมากนะคะ โอ้พี่ชมเราก็ ปลื้มนะคะ อ่า เพราะว่าเรารื้อส่งลูกค้านะคะ หลังนี้นะคะนิชารื้อส่งลูกค้าเนาะ พี่แกอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็สายตรงมาเลย บอกว่านิชาพี่อยากได้หลังนี้อ่ะโอเค นิชาจัดให้นะคะ พร้อมส่งขอนแก่นนะคะ หลังนี้นะคะ อ่าวันนี้อีกประมาณสักสองสามชั่วโมงสองชั่วโมง อ่ะหรือไม่ก็อ่ะประมาณสองชั่วโมงนะคะเพราะต้องเอาไม้เครื่องแล้วก็ไม้พื้นที่เหลือนิดหน่อยเนี่ยขึ้นไปอีกนะคะ น่าจะอยู่ประมาณสองชั่วโมงเนาะ สองชั่วโมงก็เสร็จนะคะต้องพักกันหน่อยนะคะคนงาน ยี่สิบกว่าชีวิตของเรา ยี่สิบกว่าชีวิตนะคะวันนี้นะคะ สองวันเต็มๆยังไงวันนี้เราต้องจ่ายค่าแรงคนงานคงจะเต็มวันนะคะถึงจะไม่เต็มก็ต้องเต็มนะคะ สงสารคนงานนะคะ งานหนักมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันนะคะที่ขอนแก่นนะคะ สำหรับพี่สาวคนสวยนะ พี่แกเตรียม ทำอาหารรอเลยนะคะขอบคุณพี่ล่วงหน้าเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อ่ะมาได้มาได้โอเค เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมครับทีมงานนิชาสยางนะคะ มามามาฮึสู้ฮึสู้เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วเสาทั้งหมดนะคะพี่ อ๋อ น่าจะได้อยู่ที่ยี่สิบห้าต้นด้วยซ้ำนะคะพี่ ตอนนี้ชานับนั้นเลยประมาณยี่สิบอะ จริงๆแล้วแบบรวมๆแล้วโอ้โห อยู่บนรถละยี่สิบแล้วนะคะพี่ข้างล่างอะนะกองละเกะละกะเนี่ยน่าจะประมาณ ห้าหกต้นด้วยซ้ำนะคะพี่ คือได้เยอะมากเลยนะคะได้สามสิบต้นได้แล้วมั้งเออยี่สิบห้าเออยี่สิบห้าต้น เกือบสามสิบนะคะพี่เสา อ้าวกันแล้วนะคะเตรียมยกแล้วนะคะ กว่าจะขึ้นรถได้นะคะโอ้โห มันต้องแบบ ต้องแบบเลือดนักสู้จริงๆเลยค่ะ ยกเสาขึ้นรถเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ สุดๆนะคะ คือหนักมาก ยิ่งสูงมันก็ยิ่งแบบเทิร์นหนักขึ้นนะคะ แต่เวลาเอาลงมันจะง่ายกว่าค่ะ ง่ายกว่าขึ้นค่ะ เวลาลงอ่าดึงเชือกก็ลงได้นะคะ แต่ตอนขึ้นอ่ะ จะหนักค่ะ จะหนัก หนัก ยกกันทีสี่ห้าคนนะคะ นะคะ นี่นะคะ ยกกันทีสี่ห้าคนเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะสำหรับเสาของพี่สาวนะคะ รับรองว่าดูสิคะน่ะ ยกกันทีพี่ห้าหกคนเลยนะคะสำหรับต้นนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ส่วนมากลูกค้านิชาจะอยู่ต่างประเทศเยอะนะคะ สหรัฐแล้วก็ ออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมีเยอะเลยค่ะ ส่วนมากลูกค้าจะโทรมาสั่งเยอะค่ะ เอาละค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ อีกประมาณสองชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมงเสร็จนะคะ เป็นคันที่สองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันที่ขอนแก่นนะคะ ขอบคุณค่ะ